สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะใน EP ที่ 2 ที่มีเรื่องราวน่าประทับใจที่ยังเล่าไม่จบภายในตอนเดียวค่ะ พร้อมจุดชมวิวมุมสูง และรับประทานอาหารเมนูท้องถิ่นที่ห้ามพลาด ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย
มีบับเบิ้ลลอยด้วยนะ
ใครเป่ามาอ๋อนี่ไงห้อง
อันนี้เขาเก็บสายไฟแน่เลยนะ
ระวังรถ
เดี๋ยวตกอ๋อลอยไปก่อนเลย
อันนี้เขาอาจจะเก็บสายไฟไหมเดงกิ
อ๋อ
เพราะไม่มีเสาไฟเลยนะ แต่ว่าบ้านที่นี่ก็มีไฟฟ้าใช้นะคะ เขาก็จะซ่อนเสาไฟไว้ตรงนี้เนาะ นี่ไงเครื่องทำบับเบิ้ล
อืม
เราก็เพิ่งเห็น
อยากมีไว้บ้าง
อันนี้อู่ซ่อมรถนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็มีร้านชาด้วยนะ ให้บรรยากาศเก่าๆนะคะ มีกังหันวิทย์น้ำ มีบ้านไม้ ให้ดูหน้าเราปะ ก็บรรยากาศใน แบบที่ผิดหูผิดตาเนาะนักท่องเที่ยวน้อยลงนะคะ ก็คนที่เดินเดินกันอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนญี่ปุ่นกันเองนะคะ วันที่เรามาคือเป็นวันอาทิตย์นะ โดยปกติวันอาทิตย์เนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คนบางตาไปเยอะเลย เวลาเราเดินเราก็ต้องคอยระวัง รถด้วยนะคะ เพราะว่ามี รถใช้ทางร่วมกันนะคะ ระหว่างทางเขาก็มี <laughs> ของขายเยอะแยะเลย อันนี้น่ารักจังเลย เป็นหมานะคะ ใส่เฟซชิลด์ด้วย ใส่แว่นกันแดดด้วย กันทุกอย่างเลย แล้วก็มีร้านขายซอฟต์ครีมน่ารัก ถ้ามีเวลาจะแวะมาชิมนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลากินอาหารเที่ยงในมื้อ late ๆของเราแล้วนะคะ เราก็มาทานกันที่ร้านที่มีชื่อว่า อิโรรินะคะ อยู่ที่ชิราคาวาโกะนะ วันนี้เราก็สั่งเมนูที่เป็นเมนูท้องถิ่นนะคะ
僕の注文だけは
เดี๋ยวก็
สาวแซ่บสั่งอะไรไป
สั่งไก่ชื่อเมนูว่าเกนจัง จริงๆไม่ใช่เป็นเมนูเด็ดของชิราคาวาโกะนะคะ แต่ว่าเป็นเมนูเด็ดของจังหวัด gifu นะ เดี๋ยวต้องรอสักครู่ของอบลุงนี่เป็นอะไร แอบดู
一つもらえますか？
อ๋อ เป็นเนื้อฮิดะนะคะนูสุนูสุเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่ อ๋อนี่ก็คือเกนจังนะคะ ชุบฉับชุบฉับเลย โรยหอมมาเต็มเลยต้องเขี่ยออก ของน้องนานาเป็น
เทมปุระโซบะร้อน
เทมปุระโซบะร้อนนะคะ อันนั้นก็เป็น โซบะผัก
แล้วก็อันนี้เป็นฮิดะ คาเร่นะคะ
อืม
ทุกคนดูเครื่องน้อยมากของเราเครื่องเยอะสงสัยจะเสร็จหลังสุด
ข้าวนะอืม
อันนี้ข้าวนะคะ เขาก็จะมีเครื่องมาให้อันนี้ก็คือฟูริคาเกะนะคะ
เฮ้ยเนี่ยให้
วาซาบิ
วาซาบิ
ใช่ เอาไว้โรยบนข้าวแล้วก็กิน
ฟูริคาเกะ ทอดเหรอ
ไม่ใช่ฟูริคาเกะผงโรยข้าว
อืม
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็จะชิมแล้วนะคะ อันนี้ความน่ารักของเขานะ ใส่ใจสุดๆเลยอ่ะ คือเป็น ไม้จิ้มฟันนะคะ ที่พับมาในกระดาษโอริกามินะเรียกว่าโอโมเตนาชิหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
これも OK ですよね。
อืม
うん、
でもなんかかなり良さそうだね。
ขอบคุณค่ะคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ
まだまだだよね。
はい、それが。
<laughs> นี่นะคะ เอาทุกอย่างออกแล้ว ฟุบฟับฟุบฟับน่ากินมาก
ก้างภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ
โฮเนะ
โฮเนะกะไนเนี่ยสุโกย
え、あると思うんだけどな。
อืม
あるけど、よーく煮てるから、
อืม
骨が柔らかくなってる。
柔らかい
うん。
เนาะ นี่ครับปลา นิจิมัตสึไหม
にじます。
นิจิมัตสึนะครับปลาในลำธารที่เราเห็นกันเมื่อกี้ ถูกเขากินลงไปเปล่าแล้ว <laughs>
うん。
อืม甘いね
甘い。
ちょっと甘いอืม
うん、うん。
เป็นไงบ้างกินอะไรไปแล้ว
โซบะอร่อยมากเลย
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเคียงเป็นพวกปลาเปิดนะ ที่อบลุงชิมให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักดอง
อืม
แต่ว่าเป็นดองแบบหวานนะคะ นี่
ครับ อันนี้คือฟูริคาเกะวาซาบินะ โรยเข้าไปเป็นอย่างนี้นะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากมาย
ไก่สวยมากเลย อันนี้ก็คืออบลุงกำลังเอา
มิโซะ
มิโซะย่างใบโอบะนะคะ
อืม
ใบไม้ที่อยู่ข้างล่างคือใบโอบะแล้วก็เนื้อฮิดะ
ไหนอะ มีใบอ๋อเนี่ยโอบะโอบะ
เนื้อ
うん。
มิโซะใช่หรือใบแมกโนเลียนะคะ
เออ ใบไม้เขาเรียกว่าอะไร ใบไม้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หับปะหับปะ
โอบะฮับปะ
แล้วก็อันนี้ก็คือฮิดะกิวที่ย่างกับมิโซะก็จะมีกลิ่นหอมหอมไหมอบลุงดมดิ
อืม อืมยังไม่ได้กินเลย ลองไหม
ไอ้ลอง
大丈夫ですか今อ๋อ ลองแล้วนะ
เป็นเมนูแนะนำ
柔らかいね
うん。
เนื้อนุ่ม แล้วก็อะไรอีกคะ
美味しかった
อร่อยมาก
美味しいอร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ อันนี้เป็นล่ามศัพท์นรกนะ แต่
คาลิ อืม อืม
ก็ได้กลิ่นหอมของมิโซะนะคะ
ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนครั้งแรกอร่อยมากเลย
ครั้งที่แล้วที่กินมันหนาเนาะอันนี้แบบเนื้อบาง
อืม
โอเค เดี๋ยวให้พวกเราไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย ที่อบลุงถืออยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าฮิดะสุกุเนะนะคะทำจากเนื้อวัวบดกับ
อืม
ไก่นะคะ
ผสมกัน
ผสมกันเป็นเมนูท้องถิ่นที่แนะนำของชิราคาวาโกะอบลุงชิมซิ
อืม อ่า
รสชาติเป็นไงคะ
มันมีความเป็นแป้งอยู่นิดๆนะอืม
เพราะว่าไม่งั้นมันไม่เกาะตัวเนาะ
อืมแต่ก็ไม่รู้สึกถึงความเป็นวัว
อา
ยังไม่รู้สึก
อาจจะปรุงรสมาแล้ว เพราะว่ามี texture คล้ายๆกับลูกชิ้นไหม
มีกลิ่นคล้ายๆลูกชิ้นไก่
ลูกชิ้นไก่
อืมแต่ว่าไม่มีความ
พอมี
วัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอเค
อืมนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปดูบ้านโบราณนะคะ ชื่อว่าวาดะเฮาส์นะคะ เป็นบ้านจริงๆที่เขาเปิดให้เรา เข้าไปชมด้านในได้นะ หน้าบ้านก็มีบ่อน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขาแล้วก็ มาเลี้ยงคนในหมู่บ้าน อันนี้คือปลา ซากิโนะเทโชกุ <laughs> นี่คือปลาที่กินเมื่อกี้ <laughs> พูดแล้วเศร้าเลยค่ะ
ปลากากก็มีนะ
ปลาเลยนะ
ปลากาก
ปากกา ปากกาลวก
เป็น
นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสมบัติสำคัญของชาตินะคะ วาดะเฮาส์นะคะ ซึ่งเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะมีค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ 300 เยน แล้วก็เด็ก 150 เยนนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ แต่ว่าช่วงนี้ขอความร่วมมือให้สวมหน้ากากอนามัยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ตู้ไปรษณีย์น่ารักมากเลยนะ นี่นะคะ เขาก็มีกฎด้วยเนาะว่ายืนห่างกันนะคะ ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ห้ามพูดเสียงดัง ห้ามตะโกน แล้วก็ห้ามฮัดเชย ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบันไดสำหรับขึ้นชั้น2 แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นนะคะ แต่ที่ส่องให้ดูก็คือความชันของบันไดนะ สุดยอดไปเลย
น่าจะเป็นบ้านคนรวย ใหญ่มาก
อ๋อ พื้นไม้นี่แบบเงามากนะคะ เงาวับจับใจ
こっちからだよね、回るのがね。
อันนี้เป็นบ้านของวาดะแฟมิลี่นะคะ ที่มีตั้งแต่ปี 1573 ก็ปัจจุบันก็ประมาณ 400 กว่าปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆ อันนี้คือจุดตรงกลางก็เอาไว้ หุงชาหุงอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกหิ้งพระนะคะ ในสไตล์แบบญี่ปุ่นก็มีพระพุทธพระโพธิสัตว์นะคะ
まあだっけ、
อันนี้ก็คือเขาทำกระดาษนะคะ วาชิ วาชิก็คือเป็นกระดาษงานทำมือ ที่ ถูกได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะคะ ว่าให้เป็น มรดกที่จับต้องได้ ตั้งแต่ปี 2014 โฮมิโนชิไทป์นะคะ มิโน Japanese Paper ดูรอบๆนะคะ ไม้ฉลุแบบสวยงามมากเลยนะ ไม่เคยเห็น แบบนี้ หน้าต่างประตูนี้แบบ ขาดแน่นอน ถ้าเอานิ้วจิ้ม
ต้นไม้ตรงนั้นใหญ่มากเลยอะ
นี่นะคะ บุคคลท่านนี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีส่วนทำให้ชิราคาวาโกะเนี่ย มีชื่อเสียงแล้วก็กลายเป็นมรดกโลกนะคะ เขาก็เลยได้รับรางวัลเป็นเกียรติยศนะคะ เกียรติภูมิ แล้วก็คุณวาดะเนี่ยนะคะ ก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ส่วนบ้านหลังนี้สมัยก่อนก็เป็นบ้านของผู้นำชุมชนนะคะ ผู้นำหมู่บ้าน เป็นรูปคนพายเรือนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมชั้น2กันนะคะ บันไดชันมากๆเลย บ้านหลังนี้น่าจะเป็นไม้สักปะ
มีชั้นลอยด้วยนะ
โอ้ เขามีชั้นลอยด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ให้ขึ้น ก็ไว้เก็บพวกตู้ต่างๆนะคะ เพราะคนสมัยก่อนแบบสุดยอดเลยอะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> โทโมคุง โอ้ ชันมากๆนะคะ
สุดยอดเลยเราได้เห็นใต้หลังคา
นี่นะคะ เราได้มาใกล้ชิดกับหลังคา แล้วก็นี่คือไม้งองอหรือเปล่า <laughs>
ใช่ที่งอจริงด้วยงอมากเลย
ใช่ไหม
ที่คุยกันมา พิสูจน์กันไว้ใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะ เรามาอยู่ใต้หลังคา กาโชนะคะ ให้เห็นว่ามันเป็นยังไง นี่เขาก็บอกว่ามันจะมีไม้งอๆนะคะ เอามาช่วยเสริมแรง ความแข็งแรงนะคะ นี่ดูสวยมากๆเลย นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบที่เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเสื้อผ้าต่อไป ก็เปรียบเสมือนกับงานของคนในหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ ที่เขาทำกัน ในภาพนี้ก็เป็นภาพสมัยโบราณนะคะ ที่เขา เลี้ยงไหมเนาะ ก็ทำกันบริเวณนี้นะคะ เหมือนที่พี่ลากรถอธิบายให้เราฟังนะ แล้วก็ ที่เราพูดถึงไม้เนาะ ที่พี่เขาบอกว่าต้นไม้อะบางต้นมันก็แบบหงิกงอ เขาก็เอาต้นที่มันโค้งๆเนี่ยมาทำหลังคาด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเอามาช่วยเสริมความแข็งแรงหรือเปล่า แต่ก็เป็นจริงอย่างที่พี่เขาบอกนะคะ ดูอย่างไม้สีดำมันก็เป็นไม้ที่แบบไม่ตรงนะ เป็นไม้แบบโค้งไปโค้งมานะคะ สุดยอดเลย ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ใช้ทำบ้านกาโชที่ชิราคาวาโกะนะคะ ส่วนใหญ่เป็นต้น มารอนหรือว่าต้นเกาลัดนะคะ เขาเอาต้นเกาลัดเนี่ยมาทำเป็นโครงบ้านนะ ไม้ท่อนไหนตรงก็มาทำเป็นโครงหลัก ส่วนไม้ท่อนที่เอียงเอียงเอียงเนี่ยก็เอามาเสริมความแข็งแรงนะคะ ก็สุดยอดเลยภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ส่งมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นช่องไม้นะคะ ที่มีรูซึ่ง เราเข้าไปเดินไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่องที่สำหรับให้แสงส่องลงไปข้างล่างเข้าไปได้ทั่วถึงนะคะ ซึ่ง มีหลายจุดเลย ส่วนช่องนี้ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เป็นช่องที่ให้ควันระบายขึ้นมา เพราะว่าด้านล่างเป็นเหมือนแบบที่หุงต้มนะคะ ส่วนนั้นก็คือเป็นอุปกรณ์นะคะ ดั้งเดิม ที่เขาโชว์ไว้ สุดยอดเลยนะคะ แล้วตรงนี้สวยจัง
อันนี้เป็นเทคนิคการมัด โครงเสากับ โครงสร้างหลังคานะครับ นี่นะ สุดยอดเลย ใช้เชือกฟางหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเชือกอะไร
ปอป่ะ
ใช่
ยาก
หัวฉีดน้ำดับเพลิงนะคะ
อืม
เขาล็อกเอาไว้
ก็ทำกลมกลืนกับสถาปัตยกรรม
ใช่ นะคะ ก็เป็นรถบัสที่เราจะขึ้นไปชมวิวกันด้านบนนะคะ วิธีการไปยังจุดชมวิวเราสามารถเดินขึ้นไปก็ได้นะคะ ใช้เวลา 20 นาทีหรือว่าจะนั่งรถบัสไปก็ได้นะคะ
200 เยน
เท่าไหร่นะคะ
คนละ200เยน
คนละ 200 เยนนะคะ ก็เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุหรือว่า เด็กเล็กนะที่มีรถเข็นอะไรเงี้ย ก็นั่งรถบัสขึ้นไปก็ได้ค่ะ วิ่งทุก 20 นาทีเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
นะคะเราก็อยู่บนรถบัสแล้วค่ะ มีป้ายภาษาไทยด้วยนะ บอกว่าอย่าทิ้งขยะไว้ข้างบนนะ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามกินขนม ห้ามสัตว์เลี้ยง แล้วก็ห้ามใช้โทรศัพท์เสียงดังค่ะ เป็นจุดที่บริการถ่ายภาพฟรีนะคะ ก็คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้เรา
足元注意してね。
เป็น best view เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปหลังก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อค่ะ ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวที่สวยที่สุดของชิราคาวาโกะนะคะ อยู่ทางด้านบนนะ ตรงนี้ก็ด้านหน้าก็จะมีดอกไม้นะคะ สวยงามมากมาย แล้วก็มีหมู่บ้านชิราคาวาโกะที่อยู่ด้านล่างนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะมา ที่จุด viewpoint ตรงนี้แน่นอนค่ะ เรียกว่าเป็น the best view เลยนะคะ ตรงนั้น ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาจะถ่ายรูปให้เรานะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงก็เป็นมุมที่เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ ช่วงที่เรามากันก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้ก็วันที่ 11 นะคะ ช่วงนี้ที่เรากำลังยืนถ่ายอยู่ก็บ่ายสามครึ่ง หลังจากที่แดดไม่ออกมาหลายวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แดดออกนะ แต่ก็ยังคงมี เมฆหมอกอยู่กลุ่มนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณอาณาบริเวณหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะ มีบ้านสไตล์กาโชเนี่ยอยู่ประมาณร้อยกว่าหลังถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าที่มีคนอยู่จริงมี 50 กว่าหลังนะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์ก็ใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้ว ตรงนี้ก็คงจะสวย แล้วก็คงจะมีทั้งสีแดงสีส้มสีเหลืองมาทดแทนสีเขียวที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะหายคิดถึงวิวนี้เนาะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะมาเก็บในฤดูอื่นๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่นะคะเป็นรูปที่เราไปถ่ายฟรีกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จิ๋วนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้รูปใบใหญ่ก็ 1,500 เยนค่ะ แต่ถ้าเรา อยากได้แค่เป็นที่ระลึกก็ได้รูปจิ๋วๆนี้ค่ะ นี่นะคะ ตอนขึ้นมาเรานั่งรถบัสมานะ แล้วก็ตอนขากลับเราก็วางแผนที่จะเดินกลับนะคะ ในระหว่างทางเดินกลับเนี่ย เราก็ยังได้เห็นวิวของหมู่บ้านชิราคาวาโกะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวนะ ถ้ามาช่วงนี้
ฝาท่อลาย shirakawago นะคะ
สาวแซ่บกับอบลุงนะคะ เย่ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุข happy นะคะเพราะว่าลุ้นทั้งทริปเลยเนาะเราเจอฝนเจอพายุนะคะ
อืม ใช่
ก็โชคดีที่มาถึงที่นี่แล้วมีแดดนะมีแดดออก
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับกันแล้วค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้าง
โชคดีว่าขึ้นมา viewpoint แล้วมีแดดพอดีเลย
นะ
ได้ภาพสวยมาก
ถ้าไม่มีแดดก็คงแบบเศร้าใจ
ใช่ ก็ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ครั้งนี้ดูแสงจะดีกว่านะ
ใช่ ตอนนั้น
ให้แล้วแสงสู้ไม่ได้
ใช่คราวที่แล้วเรามาช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
อ่า ไม่ค่อยดี มีแต่เมฆเยอะฝนตกต่ำๆด้วยเนอะ
ใช่
อืม
ก็ทำคลิปเอาไว้นะคะเผื่อเพื่อนๆอยากจะมาตามรอย หรือว่าใครก็ตามที่คิดถึงชิราคาวาโกะนะ
อืม
ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะ
อืม
หรือว่าครั้งหน้าโอกาสหน้าถ้าเพื่อนๆแวะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ
อ่า
เพื่อนๆก็สามารถลงรถลงเครื่องบินเนาะนั่งเครื่องบินมาลงที่นาโกย่าก็ได้นะ แล้วก็จากนาโกย่ามาชิราคาวาโกะก็ไม่ยากเหมือนกัน
อืม อ่าใช่
ก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะคะ
ใช่แล้ว
นี่นะคะคือต้นไม้ที่เราเห็นนะ ต้นนี้ลำต้นงอจริงด้วยอย่างที่พี่ที่เป็นคนลากรถบอกนะคะ ว่าต้นไม้ที่เขางอเนี่ยเกิดจากแบบหิมะเนาะ หิมะมาทับถม แล้วก็ทำให้ลำต้นมันงอ ก็เขาก็เอามาสร้างบ้าน กัชโชนะคะ อันนี้เป็นกัชโชสไตล์ห่มด้วยใบไม้เลื้อยนะคะ ดูจากหลังคาแล้วเชื่อว่าหลังนี้ไม่มีคนอยู่แน่เลย สรุปว่าเขามีหลังที่อยู่ในเนี้ยประมาณกี่หลังนะจำตัวเลขไม่ได้
114
114แล้วก็มีคนอยู่จริงแค่ 59ที่เราเห็นนี่แบบเป็นร้อยเลยนะ
59
ส่วนอันนี้เมกาโชนะอันนี้น่าจะเป็นแบบพวกลงที่อะไรที่เก็บของเนาะ เนี่ยเก็บเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา สุนทรภู่ก็มาจ้า
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ